วันนี้เป็นวันเริ่มต้นการทำงานวันแรกหลังสิ้นสุดเทศกาลสงกรานต์นะคะ ชีวิตก็กลับมาเป็นปกติอีกครั้งสำหรับชาวกรุงเทพมหานครรวมถึงเรื่องของการจราจรที่กลับมาติดขัดเหมือนเดิมด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งการเดินทางมุ่งหน้ากลับเข้าสู่กรุงเทพมหานครตลอดทั้งคืนที่ผ่านมา มีปริมาณรถหนาแน่นในทุกเส้นทางค่ะทำให้เจ้าหน้าที่นั้นต้องเปิดช่องทางพิเศษเพื่อเร่งระบายรถยนต์ที่สะสมค่ะ สภาพการจราจรบนถนนมิตรภาพฝั่งขาเข้ากรุงเทพมหานครเมื่อคืนวานนี้ พบว่ามีปริมาณรถสะสมหนาแน่น เนื่องจากเป็นเส้นทางหลักในการเดินทางจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือเข้าสู่กรุงเทพมหานครทำให้ตำรวจต้องเปิดช่องทางพิเศษ สอง จุดเพื่อระบายรถ คือที่บริเวณแยกบ้านโพตำบลจอหอ ระยะทาง แปด กิโลเมตร และบริเวณตำบลคลองไผ่อำเภอสีคิ้ว ระยะทางกว่า สิบ กิโลเมตร เนื่องจากบริเวณดังกล่าวนั้นมีปริมาณรถยนต์สะสมมาก ทำให้รถยนต์เคลื่อนตัวไปได้ช้า อย่างไรก็ตามค่ะ ตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมาคาดว่าการจราจรบนถนนมิตรภาพนั้นจะกลับคืนสู่สภาวะปกติในช่วงเช้าวันนี้ เนื่องจากรถจากจังหวัดต่างๆที่มุ่งเข้าสู่จังหวัดนครราชสีมาเริ่มมีปริมาณน้อยลง ขณะที่บรรยากาศการเดินทางบนถนนทางหลวงหมายเลข ยี่สิบสี่ สายโชคชัยเดชอุดมขาล่องจังหวัดบุรีรัมย์ก่อนเข้าสู่ถนนมิตรภาพก็มีประชาชนทยอยเดินทางกลับเข้ากรุงเทพมหานครอย่างคึกคักและหนาแน่นมากที่สุดในช่วงกลางคืนเช่นเดียวกับการจราจรบนทางหลวงหมายเลข สี่สิบแปด ผ่านอำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์ไปยังอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วซึ่งเป็นทางลัดไปสู่ภาคตะวันออกพบว่ามีประชาชนใช้ในการเดินทางเพื่อหลีกเลี่ยงความแออัดบนรถที่สัญจรสาย ยี่สิบสี่ ทำให้การจราจรคับคั่งตลอดทั้งวันแล้วก็มีรถติดสะสมอยู่บริเวณช่องเขาตะโกเขตรอยต่อระหว่างอำเภอโนนดินแดงกับอำเภอตาพระยาเนื่องจากถนนมีเพียงสองช่องจราจรและเป็นทางขึ้นเขาลาดชันทำให้รถนั้นเคลื่อนตัวไปได้อย่างล่าช้าค่ะ ไปดู รถที่มาจากภาคเหนือกันบ้างค่ะเส้นทางที่มาจากภาคเหนือพบว่ามีปริมาณรถสะสมหนาแน่นโดยเฉพาะถนนทางหลวงหมายเลข หนึ่งหนึ่งเจ็ด สายนครสวรรค์พิษณุโลกช่วงที่เข้าสู่จังหวัดนครสวรรค์รถเคลื่อนตัวได้อย่างช้าๆสลับกับหยุดนิ่งทำให้ตำรวจจราจรเปิดให้ใช้สะพานเดชาติวงศ์แห่งเก่าและเปิดช่องทางพิเศษเพื่อให้รถสามารถทำความเร็วได้ซึ่งคาดว่าจะคลี่คลายในช่วงเช้าวันนี้ค่ะ ขณะที่สภาพการจราจรบนถนนสายเอเชียบริเวณจังหวัดชัยนาทมีปริมาณรถเต็มพื้นที่ทั้งสี่ช่องจราจรเนื่องจากเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมามีฝนตกค่ะทำให้เกิดอุบัติเหตุรถชนกันหลายคันส่งผลให้รถติดสะสมยาวกว่า สิบ กิโลเมตรประกอบกับมีรถจากอำเภอตาคลีตัดเข้ามาใช้สายเอเชียทำให้มีปัญหารถติดขัดมากยิ่งขึ้น โดยพลตำรวจตรีภวัฒน์พรหมกฤษผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชัยนาทแนะนำให้ผู้เดินทางนั้นเปลี่ยนไปใช้เส้นทางหลวง สามสี่ศูนย์ ชัยนาทสุพรรณบุรี และให้เลี้ยวขวาที่บริเวณสามแยกหลวงพ่อโอ ตำบลท่าน้ำอ้อย อำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งมีปริมาณรถน้อย ผู้เดินทางจะได้รับความสะดวกมากกว่าค่ะ ส่วนการเดินทางสายใต้นะคะ ที่ถนนพระรามสองและถนนเพชรเกษมเริ่มติดขัดตั้งแต่ช่วงค่ำเมื่อวานนี้ ส่วนสายตะวันออกบริเวณถนนบางนาตราดและถนนสุขุมวิทยังไม่พบปัญหาติดขัดมากนักค่ะ